กราบนมัสการองค์พระธาตุพนม ไหว้พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช พญานาคสีขาวงามวิจิตรแห่งแก่งกะเบา สักการะสถานพระมารดาแห่งมรณสักขีสองคอน หรือวัดสองคอน โบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง เที่ยวชมหาดมโนภิรมย์ วิวสวย อากาศดี หลากหลายอาหารอร่อย ใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 สถานที่เหล่านี้ล้วนอยู่บนเส้นทางแห่งนาคาวิถี เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่กรมทางหลวงชนบท จะได้มีการขยายถนนเลียบแม่น้ำโขง โดยเป็นการจับมือกันระหว่างกรมทางหลวงชนบท และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โครงการมีระยะทางรวมประมาณ 750 กิโลเมตร เชื่อม 7 จังหวัด ตั้งแต่เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ซึ่งจะเริ่มมีการดำเนินการในระยะที่ 1 บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ถึงจังหวัดนครพนม
ณ ปัจจุบันนะครับเรามีแผนงานที่จะดำเนินการก่อสร้างถนนนาคาวิถี ซึ่งเป็นถนนเลียบโขงที่เริ่มต้นจากจวนผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับจนมาถึงตัวอำเภอธาตุพนมนะครับ ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปีงบประมาณ 2567 นะครับงบประมาณประมาณ 500 ล้าน ระยะทางทั้งสิ้นนะครับ 43 กิโลเมตรเศษ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาขยายความกว้างผิวจราจร แล้วก็สร้างจุดชมวิว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดริมแม่น้ำโขง เชื่อมทั้งสองจังหวัดระหว่างมุกดาหารและนครพนม ส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่จังหวัดนครพนมได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษระยะที่2นะครับ
เขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนม จะเป็นประตูเศรษฐกิจสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ ศูนย์กลางขนส่งและโลจิสติกส์ เมืองผลิตอาหารปลอดภัยอุตสาหกรรมแปรรูป และศูนย์ธุรกิจค้าส่ง เมืองท่องเที่ยววัฒนธรรม ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อกับเส้นทางถนนเลียบแม่น้ำโขง นาคาวิถี จะเป็นการเพิ่มศักยภาพต่อเติม โครงข่ายทางให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
จังหวัดนครพนมเราเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เป็น 2 เรื่องที่เราเติบโตเรื่องแรกเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวนะครับ เรามียอดอัตราเติบโตถึง 137%ทั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากเส้นทางสวรรค์ชายโขงหรือเส้นทางริมแม่น้ำโขงที่ทางภาครัฐเนี่ยได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้คนเข้าถึงเสน่ห์ของจังหวัดนครพนมได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันครับเมื่อโครงสร้างทางคมนาคมเนี่ยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อทางรถไฟรางคู่ที่จะเกิดขึ้นในปี 2570 นี้ หรือตัวท่าเรือบกนะครับที่จะเริ่มใช้งานในปี 68 นี้เนี่ยก็จะทำให้สะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 สมบูรณ์มากขึ้นนะครับโดยผ่านเส้นทาง R12 ก็จะเชื่อมต่อ 4 ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว เวียดนาม แล้วก็จีนตอนใต้ทำให้การค้าการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางผลไม้หรือสินค้าอื่นเนี่ยเข้าออกทางด่านนครพนมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราเองก็มีสนามบินนะครับ นั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานของนครพนมเนี่ยพร้อมต่อการส่งออก
ทั้งนี้เส้นทาง R12 เป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งจากไทยสู่เวียดนาม จากไทยสู่จีนที่สั้นที่สุด และถือเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อภาคอีสานของไทย กับนานาประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มต้นจากด่านนครพนมประเทศไทย ผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผ่านประเทศเวียดนาม และเข้าสู่ด่านในประเทศจีนถึง 2 ด่าน ระยะทางรวมกว่า 1,499 กิโลเมตร จึงถือเป็นอีกจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการกระจายสินค้าที่มีความหลากหลายและเชื่อมต่อ ทั้งด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว เป็นเส้นทางที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยวจากลาวและเวียดนาม สามารถเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นอีกด้วย วิเชษฐ์ ปนัตตัง ยุทธพงษ์ ช่างถมถ่ายภาพ ธนัชชัย จึงเจริญ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดนครพนม